ด้วยสถานการณ์ของวัยรุ่นนะครับในปัจจุบัน ส่วนใหญ่นะครับ วัยรุ่นในปัจจุบันเนี่ยจะนำสิ่งที่เขาได้ดูนะครับจากสื่อนะเช่น TikTok Facebook นะครับ YouTube นะครับมาลอกเลียนแบบโดยขาดนะครับวุฒิภาวะนะครับและก็คำแนะนำนะครับจากครอบครัวนะครับอันนี้ก็คือปัญหาของเยาวชนในปัจจุบันตอนนี้นะครับ สิ่งที่ ยังขาดอยู่ของน้องๆเยาวชนในในปัจจุบันหนึ่งก็คือโอกาสและก็เวทีเพราะว่า เยาวชนเนี่ยก็คือเป็นช่วงวัยที่มีพละกำลังมีร่างกายที่แข็งแรงการให้โอกาสจากผู้ใหญ่และเรียนรู้เรียนรู้จากผู้ใหญ่จุดนี้ก็คือจุดสำคัญที่จะให้เยาวชนเนี่ยเกิดการพัฒนานะครับเพื่อเติบโตและก็สร้าง ตัวเองนะครับให้เป็น ผู้ใหญ่ในอนาคตที่มีคุณภาพนะครับ ถ้าเรามองนะครับถ้าในศาสนาอิสลามนะครับ ดังมีอายะหนึ่งในกุรอานว่าวะลาตักรบุซซินาอินนะฮูกานะฟาฮิชะตันวะซาอะซาบีลาในสามจังหวัดเนี่ยก็คือสิ่งที่จะทำให้ถูกหลักการก็คือต้องแต่งงานกันก่อนนะครับทำให้มันถูกหลักการศาสนาแล้วก็การท้องการแต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนหรือว่าผู้ชายกับผู้หญิงแต่มันคือเรื่องของคนทั้งครอบครัวทั้งวงตระกูลนะครับเพราะอิสลามเนี่ยได้สั่งนะครับกับเหมือนผู้ชายที่จะเลือกผู้หญิงเนี่ยให้ดูหนึ่งนะครับคือ ดูความสวยของนางนะครับสองคือดูวงตระกูลของนางสามก็คือความรวยนะครับและก็สี่ก็คือศาสนาซึ่งนะครับศาสนานบีบอกว่า ใครที่เลือกศาสนาเนี่ยคุณจะได้ทั้งหมดทั้งสี่ สี่ประการและก็สมบูรณ์ตามเป้าหมายนะครับตามหลักการศาสนาอิสลามครับ หลายคนนะครับกำลังมองว่าเยาวชนคือตัวปัญหาและก็เป็นจุดที่มีปัญหาแต่ไม่ได้มองว่าจุดหลายๆจุดหลายๆอย่างที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งมีปัญหาเราไม่ได้มองจุดนี้การขาดคำแนะนำจากครอบครัวแนะนำจากครูบาอาจารย์อันนี้ก็คือตัวองค์ประกอบต่างๆที่ ให้เด็กเนี่ยอยากจะทำในสิ่งที่ที่ผิดนะครับและก็เราจะแก้เนี่ยเราไม่ใช่แก้ที่ตัวเยาวชนเราต้องแก้คือทั้งสถาบันครอบครัวสถาบันการศึกษาและหลายๆอย่างเนี่ยมามาบูรณาการร่วมกันในการแก้ปัญหาจุดนี้ด้วยด้วยกันครับ